สามล้อครับ <laughs> คันใหญ่
ใส่ได้เยอะ
ใส่ได้เยอะเลย อันนี้นะครับสามล้อนะครับ ต้องบอกว่าสามล้อนะ จาก 42,000 นะครับ 42,090 นะครับ เหลือ 31,000
อุ้ยนี่26,000
เนี่ยครับ SKG นะครับ เป็น เหมือนรถสามล้อต่างจังหวัดเลยนะครับ ดูคันนะกันนะครับ 31,000นะครับ คันนี้นะครับ โครงแบบ คือมันแข็งแรงมากอ่ะ น่าจะขนอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ แบบ เนี่ยครับ โอ้โห เนี่ยครับ มีเบรกมือด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้น่าจะเป็นเกียร์นะครับ เนี่ยครับ โอ้โห ล้อแบบรถใหญ่เลยนะครับผม เนี่ย ดูด้านหลังนะครับ อันนี้คือที่บรรทุกนะครับ มี เหมือนไฟท้ายด้านหลังนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเปิดได้ น่าจะได้นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือด้านในนะครับ คันใหญ่มาก 30,000 กว่านะ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูไกลๆนะครับ ดูพี่น้องเอ๋ย นะครับ คันนี้ 30,000 นะครับ 31,990 นะครับ คันนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ลดลงมาอีกนิดหนึ่งนะครับ จาก 38,000 นะครับ ตัวนี้เหลือ 26,090 นะครับ ก็ ถามว่าใหญ่ไหมผมว่าใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ลองลงมานะครับ ไฟหน้านะครับ ดูไฟหน้านะครับ ไฟหน้าไฟข้างแบบสวย สวยเลยครับ ขออภัยนะครับ ถ้าลมแรงนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ตรงนี้น่าจะเป็นที่ใส่ ของนะครับ ตรงนี้ น่าจะใส่ของได้นะครับ ตรงมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือ ใส่ข้างล่างนี้ได้ด้วย นี่นะครับ อันนี้คือกระบะด้านหลังนะครับ ดูกระบะด้านหลัง นี่ครับ ขนของได้เยอะเลยครับสำหรับท่านที่ค้าขายนะครับ ก็ล้อนะครับ ดูล้อนะครับ ล้อใหญ่นะ นี่ที่สูบลม ตัวนี้รู้สึกจะ 26,000 นะครับ 26,000 อันนี้ก็ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ น่าจะหลัก 2-3 หมื่นนะครับ ตัวนี้ สามล้อเหมือนกันนะครับ แต่ใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยดีกว่าอันนี้นะครับ ยังไม่ติดราคานะครับท่านใดที่สนใจก็ให้แวะมาดูนะครับถึงวันที่22นะครับผม อันนี้ก็จากประมาณ 29,000 นะครับ เหลือ 19,000 นะครับ อันนี้ก็ยาวมากนะครับ นี่เลย โอ้โหดู นี่ตรงนี้ก็คือเป็นเบรกมือนะครับ สำหรับล็อกรถไว้นะครับ 19,000 นะคันนี้ 19,000 นะครับ อันนี้ 18,000 นะครับลดลงมานิดหนึ่งนะครับจาก 27,000 นะครับ คืออันนี้ก็จะเป็นเหมือน สามล้อทั่วไปที่สามารถเลื่อนเบาะได้นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับแต่อันนี้มันจะ เลื่อนเบาะไม่ได้นะครับเป็นที่ใส่ของด้านหลัง แล้วก็ที่นั่งนะครับฝั่ง 18,000 นะครับอันนี้ 16,000 นะครับลดเหลือ จาก 24,000 นะครับ อันนี้นะครับเหลือ 16,900 นะครับ โอ้ 26,900 เหลือ 17,000 สวยฮะ สีเขียวนะครับตัวนี้ อันนี้ 28,000 นะครับ เหลือ 19,000
อันนี้เหลือเท่าไหร่ดูราคายังไง
นะครับ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
ราคา 28,000 ครับผม ราคาเต็มอะราคาจริงๆเขาลดเหลือ 19,000 อ่ะ
อ๋อคันนี้19,000
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนั้น 17,000 ครับคันนั้น อันนี้ก็เป็นสามล้อแต่ว่าจะทรงเหมือนมอเตอร์ไซค์ซะมากกว่านะครับคือ ไม่น่าจะเลื่อนเบาะได้นะครับแต่เป็นสามล้อนะครับอันนี้ 19,000 นะ 19,900 นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นสามล้อนะครับสามล้อ คือผมไล่ให้ดูราคานะครับแล้วก็จะเป็น ส่วนของตัวอย่างนะครับอันนี้ก็จะมีสินค้ามาเรื่อยๆนะครับ ผมชอบตัวนี้นะครับตัวใหญ่มาก เนี่ยครับ ก็ขอเชิญนะครับถึงวันที่22นะครับ22 ธันวาคมก็29 ธันวาคมผมพูดผิดนะครับต้องขออภัย คันใหญ่นะครับอันนี้ก็เป็นสามล้อไฟฟ้านะครับ โอ้
แรงเกิน
ใหญ่มากเลย
พังหมดเลย
พอดี เอา โอ้ ใหญ่เลย โอ้โหแรงเหมือนกันนะครับ <laughs> คันนี้นะครับ
น้ำหนักได้เท่าไหร่
ตัวนี้180ค่ะ
<laughs>
แต่มึงชนมึงซื้อนะ แล้วมีลองได้แต่ถ้าชนแล้วซื้อเลยนะ
สามล้อนะครับโอ้โหแบบ บิ๊กบึ้มเลยนะ โอ้โห
ลองออกกล้องด้วย
แต่มึงเบรกได้ไหมเนี่ย
ได้
แล้วถอยหลังเข้านะ
แต่เวลาขี่แล้วมันแขว่งกันว่ะ
ถอยหลังเข้านะ
สมัยก่อนขับรถสิบล้อมาก่อน
ตัวนี้จาก
ล้อมาก่อนวงเลี้ยวมึงก็ผิดแล้ว
20,000กว่านะครับเหลือประมาณ 19,000นะครับตัวนี้
โอ้มึงก็ผิดแล้ว แหมผิดลงผิดล้อ
โอ้โหถอยหลังเดินหน้าได้นะครับกว้าง
ชนแล้วซื้อเลยนะ
ใหญ่มากเลย
อัดวิดีโอเป็นหลักฐานด้วยนะมึงชนซื้อเลยอะ
<laughs> มีหลักฐานด้วยนะ
เอาแบบคลิปเข้าเลยไหม
คนขับนี่กิโล80ใช่ไหม
85ครับ
โอ้โห โอ้สอบใบขับขี่ได้เลย <laughs> เข้าซองเป๊ะเลยนะครับ
ดึงเบรกมือคืนเขาด้วย
อันนี้ก็ประมาณ
ตรงนี้มีเบรกมือด้วยครับช่วยรีวิว
10,000 อ๋อมี อ๋อมี <laughs> เบรกมือ
ดึงเบรกมือครับรถไม่ไหลครับช่วยรีวิว
โอ้เขาทา เออ โอ้
ไปแล้วเดี๋ยวเสียตังค์
ขอบคุณมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ